สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับก็จะมาพูดคุยกันนะครับ ขณะนี้เราน่าจะเป็นนักธุรกิจเต็มตัวแล้วอยู่ในธุรกิจการธุรกิจต่างตอบแทนนะครับการที่เราจะได้ค่าตอบแทนจากทาง Facebook นั้นเราก็ต้องทำงานส่งให้เขาเหมือนกันนะส่งคลิปให้เราก็ไม่รู้ว่าคลิปที่เราส่งไปนั้นอันไหนมันจะปัง-ไม่ปังนะครับก็ยังไม่รู้เหมือนกันทำมาแต่เป็นร้อยคลิปส่งไปแล้วยอดวิวก็แค่หลักร้อยหลักพันอาจจะมี สองพัน สามพัน นะก็แล้วแต่นะครับเราไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะปังการที่จะได้ยอดวิวเยอะๆหลักใหญ่ใจความของมันก็คือ การมีปฏิสัมพันธ์กับคนในชุมชนหรือเพื่อนๆของเรานี่แหละนะที่จะให้ความสนใจหากเนื้อหาของเรามันดีมีประโยชน์นะเขาก็ย่อมจะเข้ามาดูหรือว่าจะกดดูหรือติดตามเรานะครับก็มีเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่บอกว่าเอ้ยผู้ติดตามเขาเยอะนะแต่ทำไมยอดวิวไม่ค่อยขึ้นนะ เราก็ต้องกลับไปดูว่าเนื้อหาของเราเป็นยังไงต้องปรับแก้ตรงไหนนะศึกษาจากไหนศึกษาด้วยตัวเองนะหรือศึกษาจากคนที่เขามีประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ตรงนี้แหละก็คือหัวหัวใจของคำว่าชุมชนนะครับซึ่งจะต้องมีการปฏิสัมพันธ์กับคนในชุมชนชนของเรานะครับ เราได้รับความรู้นะเพื่อนก็ได้ยอดวิวนี่แหละก็จะเป็นการต่างตอบแทนกันการทำคลิปลงไปรอแต่จะให้คนอื่นเข้ามากดดูเราติดตามเรามันก็ไม่ใช่นะครับไม่ใช่เรื่องที่อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องนะครับก็ฝากให้ไว้ให้คิดนะครับผม